ไปเล่ในเรื่องของข้าวดีค่ะสำหรับใครที่กำลังกำลังมองหาบ้านหรือว่าคอนโดนะคะที่สมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาค่ะเขาก็มีการเตรียมจัดงานบ้านคอนโดและวัสดุตกแต่ง
ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สิบหก พร้อมมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับชาวสงขลาค่ะ ที่ห้องใบตานชั้นหนึ่งโรงแรมคิตันหาดใหญ่สมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาก็ได้เตรียมจัดงานบ้านคอนโดและวัสดุตกแต่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สิบหก ภายใต้คอนเซปต์ super deal โดยมีคุณวรัตน์ปริสุทธิ์กุลนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีแถลงข่าวพร้อมด้วยคุณจิรัตน์วิสิตจารุกุลอุปนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาและกท่านที่สามค่ะดรกิติพลวิจิตรคุณากรเฮรัญญิกสมาคมบุคลากรในสังกัดสมาคมผู้ประกอบการและสถาบันการเงินเข้าร่วมค่ะภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมมากมายที่น่าสนใจค่ะไม่ว่าจะเป็นบูธดิวโปรโมชั่นพิเศษจากหลากหลายโครงการ super deal ดิวลับสุดคุ้มสำหรับผู้ที่จองบ้านคอนโดเฉพาะในงาน lucky deal เมื่อจองบ้านค่ะหรือว่าคอนโดนะก็รับสิทธิ์ลุ้นของรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายทุกวันค่ะและก็ยังมีเวทีพบปะและก็เครือสร้างเครือข่ายระหว่างซัพพลายเออร์และก็ developer
นะคะต้องบอกว่ามีหลากหลายนะคะในการเข้ามาในนี้เนี่ยกิจกรรมอย่างที่น้องนัดบอกนะมีหลากหลายให้มาสนใจแล้วก็มีการมาดิวงานกันด้วยในครั้งนี้นะคะด้านนายวรัตน์ปริสุทธิ์กุลนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลากล่าวนะคะว่างานในวันนี้เนี่ยถือเป็นอีกก้าวสำคัญของสมาคมนะคะที่ต้องการที่จะสะท้อนพลังของผู้ประกอบการในพื้นที่รวมไปถึงเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็เพิ่มกำลังซื้อของประชาชนและก็เปิดโอกาสให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเปรียบเทียบโครงการบ้านคอนโดและก็วัสดุตกแต่งในราคาที่คุ้มค่าและก็ได้มาตรฐาน
อืม ค่ะ ค่ะ
มางานเดียวต้องบอกเลยว่าครบจบทุกความต้องการโดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ประกอบการนะคะไม่ว่าจะเป็น ที โอ เอ บริษัทหาดใหญ่นครินทร์จำกัดในเครือสุภาลัยบริษัทรุ่งทีว่า Property จำกัด Beyond Plus คอตโต้อเมริกันสแตนดาร์ดและก็อีกมากมายเลยค่ะลองฟังเสียงของนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาเลยค่ะ
ในรอบนี้เองเราก็อยากให้ผู้ประกอบการเองนะครับ นำดีล super deal ที่แต่ละโครงการนะครับมีเก็บไว้ นะครับที่เป็นความลับนะครับปกติลูกค้าเองก็ต้องเข้าไปแต่ละโครงการเนาะ เพื่อไป สอบถามว่าเอ๊ะแต่ละโครงการช่วงนี้มีโปรโมชั่นอย่างไรบ้างนะครับเราเองก็เลยคิดว่า แต่ละโครงการเองเมื่อรวมรวมกันแล้วก็จะเป็นพลังนะครับที่จะสื่อสารออกไปให้ผู้บริโภคนะครับ ได้ทราบว่ามาที่งานนี้นะครับจะได้พบดีลเด็ดๆของแต่ละโครงการนะครับซึ่งจะถูกใจของลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับและอีกทั้งเองสมาคมเองนะครับปกติเราก็จะมีการแจกโปรโมชั่นของโครงการของสมาคมเองนะครับที่ support ลูกค้าที่มาจองในช่วงงานของเราเรียกว่ามาในงานนี้นะครับ บ้านที่ราคาถูกลงแล้วได้ของแถมเต็มที่นะครับค่าธรรมเนียมโอนก็ ฟรีอีกอ่าอย่างเงี้ย และติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยโปรของสมาคมเองด้วยซึ่งลุ้นทีวีจอใหญ่ๆกันไปนะครับ
ทางนี้นะคะงานบ้านคอนโดและวัสดุตกแต่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สิบหก เขาจะจัดขึ้นระหว่างวันที่สี่ถึงเจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะจัดที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่แล้วก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะใครที่มี plan ที่อีซื้อบ้านซื้อไรอยู่ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนกับสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาค่ะหมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ
ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง แปด แปด หนึ่ง นะคะโทรไปลองสอบถามเลยก่อนว่าเอ๊ะมีโปรโมชั่นอะไรมั่งนะเพื่อน้องนัดอีเสือบ้านสักลังสองลังปะเนี่ย
ค่ะ อืม อืมคุ้มงานนี้เตรียมตัวไว้เลย
เงอนะมีโปรโมชั่นใช่
นะคะงานนี้เขาจัดตั้งแต่วันที่เซถึงวันที่เจ็ดกันยายนนะคะยังมีเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยใครกำลังมองห้าบานทีนี้ถือว่าคุ้ม
อืม เตรียมตัวเตรียมตัว
อ่าโปรโมชั่นดีและที่สำคัญและเกี่ยวเสี่ยงสัมผัสก็คือมีการลุ้นทีวีมั่งไรมั่ง
อ่า มันคือว่ามามาจองบ้านซื้อบ้านกันเซ็ตก็มีอ่าเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านกันลาแลอาจจะไปลุ้นกันแล้วนะว่าเขามีแจกอะไรกันบ้างนะคะเผื่ออ่าเอาไปเป็นของที่เข้าบ้านนั่นแหละอ่าได้ขึ้นบ้านไหมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ